สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำอาหารใต้กันนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นแกงส้มมันขี้หนูค่ะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ปลาที่จะใช้แกงวันนี้จะเลือกใช้เป็นปลาช่อนค่ะ นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดหนึ่งรอบ จากนั้นขัดถูด้วยเกลือป่นให้ทั่วเพื่อลดความเมือกและกลิ่นคาวค่ะ พอปลาเริ่มหายลื่นเราก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งประมาณสัก สองสาม รอบนะคะ เปิดแก๊สตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ ส่วนความเผ็ดเพื่อนๆสามารถกะปริมาณได้ตามชอบค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ เกลือป่น คนให้ละลายแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่มันขี้หนูลงไป จากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บ หรือเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ คนให้ทั่วแล้วก็รอจนกว่ามันขี้หนูเริ่มสุกค่ะ ถ้ามีฟองขึ้นมาเพื่อนๆก็คอยหมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ พอมันขี้หนูเริ่มสุกนิ่มแล้วก็น้ำเดือดจัดให้เราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ พอใส่ปลาลงไปแล้วห้ามคนนะคะ ให้ทิ้งไว้อย่างนั้นหรือว่าแค่กดให้จมน้ำก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเราคนจะทำให้คาวนะคะ พอปลาสุกเพื่อนๆก็ชิมรสดูนะคะ ถ้าขาดเหลือรสชาติไหนเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบค่ะ ตบท้ายด้วยความเปรี้ยวจากมะนาวผสมลงไปนะคะ จะทำให้แกงส้มของเรามีความหอมกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เมื่อชิมได้รสชาติที่พอใจแล้วเราก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงส้มปลาช่อนมันขี้หนูสไตล์ปักษ์ใต้ อร่อยจัดจ้านมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ